เปิดตัวแล้ว Honor Magic V สาม สมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุดในโลก ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สาม กล้องซูม หนึ่งร้อย เท่า ให้แบต ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัว Honor Magic V สาม สมาร์ทโฟนเรือธงจอพับรุ่นล่าสุดอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนแล้วครับ โดยจัดสเปคมาแบบไม่กัก ทั้งหน้าจอแสดงผล ชิปเซ็ต แบตเตอรี่ และกล้อง แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือดีไซน์ เพราะรอบนี้เคลมว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่บางที่สุดในโลกรุ่นใหม่เลยครับ โดย Honor Magic V สาม มีความบางเพียง เก้าจุดสอง มิลลิเมตรเมื่อพับ และกางออกบางเพียง สี่จุดสามห้า มิลลิเมตรครับ มีน้ำหนักเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบหก กรัม โดยมีสเปคทั้งหมดตามนี้ครับ มีหน้าจอนอกขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก คูณ หนึ่งพันหกสิบ พิกเซล ส่วนหน้าจอหลักด้านในขนาด เจ็ดจุดเก้าสอง นิ้ว ความละเอียด สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ คูณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก พิกเซล มีค่า refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สาม ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สี่ นาโนเมตร มีแรมให้เลือก สิบสอง กิกกับ สิบหก กิก ส่วนรอมมีให้เลือก สองร้อยห้าสิบหก กิก ห้าร้อยสิบสอง กิก และ หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ครอบทับด้วย Magic โอ เอส แปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด พร้อมระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส เลนส์ ultra wide ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ periscope สามจุดห้า เท่า ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สามจุดศูนย์ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบหก วัตต์แบบเสียบสาย และ ห้าสิบ วัตต์แบบไร้สาย สมาร์ทโฟนจอพับ Honor Magic V สาม มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก มีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และรุ่นแรม สิบหก กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบ บาท โดย Honor Magic V สาม จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีนวันแรก สิบเก้า กรกฎาคม เวลา สิบจุดศูนย์แปด นาฬิกาเป็นต้นไปครับ